ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทางช่อง YouTube ทุกท่านกันด้วยนะครับ กับช่อง First Channel ความรู้สื่อสารของโทรศัพท์ Android นะครับ วันนี้ผมนะครับจะมาสอนการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอผ่าน TikTok นะครับอ้าวทุกคนนะครับจะบอกว่าการดาวน์โหลดคลิปใน TikTok นะครับ มันก็โหลดกระโหลดในแอป TikTok ได้นะครับ แต่บางครั้งนะครับ เราอยากเอาไปลงสตอรี่นะครับ เราไม่อยากให้มันเห็นลายน้ำของคนอื่นนะครับ อ่า นะครับ ลองดูนะครับ แบบว่าเขาปิดกั้นการดาวน์โหลดคลิปใน TikTok ทุกคนจะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 อ่า ใน Google Chrome นะครับ อ่า วันนี้ผมก็เลยมาแนะนำแอปนะครับ การดาวน์โหลดคลิปใน TikTok นะครับ ข้างๆ TikTok เลยนะครับทุกคน ลิงก์แอปนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ทุกคนนะครับที่ข้างล่าง ใต้คลิปนี้นะครับ การดาวน์โหลดคลิปใน TikTok นะครับ มันก็เจ็บได้นะครับ ทุกคนในใน TikTok นะครับ ทุกคนแบบเขาปิดกั้นอ่าแบบว่าปิดกั้นห้ามดาวน์โหลดนะครับ แค่ยืมคลิปเสียงของเขาลงได้นะครับอ่าปกตินะครับ ทุกคนจะโหลดคลิปไว้ดู หรือเอาไว้ลงสตอรี่อยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็แบบว่า คลิปทุกคนชื่นชอบนะครับใน TikTok นะครับ โลกออนไลน์ทุกวันนี้นะครับ เราก็ต้องได้เก็บไว้ถ้าเจ้าของช่องใน TikTok เขาลบทิ้งนะครับ เราก็ไม่ได้ดูอีกนะครับ ทุกคนนะครับ ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดแอปที่ดาวน์โหลด TikTok มานะครับ ที่ข้างๆ TikTok นะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แล้วทุกคนก็เอาไปดาวน์โหลดได้นะครับ แล้วก็เอามาโหลดคลิปใน TikTok นะครับ ไปติดตั้งนะครับทุกคน ใน Play Store นะครับ ให้พิมพ์ชื่อแอปนี้ก็ได้นะครับนี่ครับ ให้ทุกคนแคปแล้วเอาไปพิมพ์นะครับ เอาไปพิมพ์ใน TikTok ก็ได้นะครับ หรือทุกคนแตะที่ชื่อคลิปของผมนะครับ แล้วมันจะมีที่ผมบอกว่าลิงก์แอปนะครับ ทุกคนก็แตะเข้าไปแล้วก็กดติดตั้ง กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ทุกคนอ่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนการดาวน์โหลดคลิปใน TikTok ก่อนนะครับ เราก็แตะไปที่ TikTok นะครับ ทุกคน อ่าสมมติว่าทุกคนอยากได้ข่าวใน TikTok นะครับ แบบนี้นะ ที่เขาขึ้นว่าแบบนี้นะครับ หรือทุกคนจะดู ที่อื่นๆก็ได้ครับ อ่า ผมจะเอา อ่า จะเอาคลิปไหนดีนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับทุกคน อ่า ผมจะเอาคลิปนี้นะครับ คลิปช่องนี้นะครับ อ่า ผมก็ขอยืมมา สอนทุกคนหน่อยนะครับ คลิปช่องนี้ครับทุกคน อ่า ให้เรากดที่คำว่าแชร์นะครับ กดที่คำว่าแชร์นะครับ คลิปนั้นนะครับ ก็กดที่คำว่าแชร์นะครับ ทุกคน อ่า แล้วทุกคนตามนิ้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับ แตะที่คำว่า คัดลอกลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับ ด้านบน อ่า ที่เป็นชื่อ ของใน TikTok ผม ผมก็ขอเซ็นเซอร์ไว้ นะครับทุกคนครับ ให้เรานะครับ แตะไปที่คำว่า ลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับ นะครับ แล้วเราก็กดออกนะครับ แล้วเราก็กดเข้าที่แอปดาวน์โหลด TikTok นะครับทุกคน แตะเอาไปนะครับ อ่า มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ เรากด ไม่เอานะครับ มันจะขึ้นโฆษณานะครับ ให้เรานะครับ แตะไปที่ เอาลิงก์วางนะครับ เดี๋ยว นี่ครับทุกคน เดี๋ยวเจ้านิ้วมือชี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูตามผมเลยนะครับ อ่า ผมจะเอานิ้วชี้นะครับ ให้เราแตะเอาไปนะครับ แล้วนะครับ ให้เรากด อ่า ลบที่ด้านบนทิ้งเลยนะครับ นี่ครับ นี่ แล้วเราก็กดวางนะครับทุกคนตุ่ม นี่นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ แล้วให้ทุกคนนะครับกดที่คำว่าดาวน์โหลดคลิปนะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวจะเอานิ้วมือชี้นะครับ แอปฟรีนะครับมันก็เลยมีโฆษณาสักนิดหน่อยนะครับ อ่ารอมันดาวน์โหลดนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับทุกคนดาวน์โหลดคลิปใน TikTok เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับไปเปิดได้ที่ แอปวิดีโอในเครื่องทุกคนนะครับหรือ ให้ทุกคนนะครับเข้าไปดูที่ โฟโต้ก็ได้นะครับหรือ แอปที่ทุกคนใช้งานนะครับมันจะมีแอปวิดีโอนะครับในเครื่องทุกคนก็มีนะครับให้ทุกคนเข้าไปดูนะครับ มันจะอยู่ตรงนั้นที่คลิปที่เราดาวน์โหลดใน TikTok มานะครับมันจะลงในเครื่องเราทันทีนะครับ หรือทุกคนนะครับมีการ์ด เอส ดี นะครับมันจะลง ในการ์ด เอส ดี ไว้ให้เราเองนะครับ ครับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับทุกคน คลิปมีสาระดีๆผมจะเอามาแนะนำแบ่งปันให้ทุกคน ตลอดนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับถ้าทุกคน อ่าถ้าทุกคนชอบใจนะครับอย่าลืมฝากเข้าไปกดติดตามผ่านเพจ Facebook ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ